สวัสดีครับผมเจสมีและนี่คือความรู้รอบโรค วันนี้มาพบกับเชื้อแบคทีเรียที่มากับนมนะครับพอมากับนมมันหมายความว่าจะมีกลุ่มเสี่ยงกลุ่มหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อแบคทีเรียเหล่านี้นั่นก็คือเด็กน้อยนั่นเองเนาะที่ต้องกินนมอาจจะนมแม่หรือนมโคสลับกันไปนะครับแต่ส่วนตัวผมนะครับไม่มีความเสี่ยงเพราะว่าผมไม่ชอบกินนม <laughs> ก็เลยตัวเตี้ยจนถึงทุกวันนี้นะครับวันนี้เรามาพูดกัน2ชนิดเลยทีเดียวเรามาพบกับเชื้อแบคทีเรียที่มีชื่อว่า Brucella และ Listeria monocytogenes ครับ ขอเริ่มจาก Brucella ก่อนละกันนะครับ Brucella เป็นแบคทีเรียแกรมลบรูปท่อน Facultative anaerobe ครับ Brucella เนี่ยครับเป็นชื่อกลุ่มเนาะแล้วก็จะมีสปีชีส์แยกออกไปอีกซึ่งสปีชีส์ที่ก่อโรคมากที่สุดในคนนะครับจะมีชื่อว่า Brucella melitensis และ Brucella abortus ครับโดยทั่วไปแล้วนะครับ Brucella จะเป็นเชื้อที่ก่อโรคในวัวและควายครับซึ่งวัวเนี่ยเป็นตัวผลิตน้ำนมให้เราได้กินกันใช่ไหมครับดังนั้นเชื้อที่มันอยู่ในร่างกายวัวเนี่ยก็ย่อมออกมากับน้ำนมด้วยเช่นกันครับการผลิตน้ำนมในอุตสาหกรรมนมเนี่ยจะต้องผ่านขั้นตอนที่มีชื่อว่า Pasteurization หรือการฆ่าเชื้อ Pasteurize ครับหลักการทำงานของ Pasteurize เนี่ยก็คือเป็นการฆ่าเชื้อโดยใช้อุณหภูมิต่ำแต่ระยะเวลายาวนานเนาะเพราะการฆ่าเชื้อที่ใช้ความร้อนสูงเนี่ยครับมันอาจจะทำลายคุณค่าทางโภชนาการของอาหารโดยเฉพาะน้ำนมเนาะซึ่งมีโปรตีนแล้วก็แร่ธาตุสารอาหารต่างๆที่มันมีคุณประโยชน์มากดังนั้นน้ำนมโคดิบที่ยังไม่ผ่านกระบวนการ Pasteurization เนี่ยมันก็จะมีเชื้อของ Brucella ติด หรือแม้นม Pasteurize เนี่ยครับถ้าหากว่าเราทิ้งไว้นานๆปุ๊บจากการที่เราสัมผัสเชื้อมันก็สามารถเติบโตได้อยู่ดีนะครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์น้ำนมอีกที่เขาใช้นมโดยไม่ผ่านกระบวนการ Pasteurize อย่างเช่นโยเกิร์ตแล้วก็ชีสครับเมื่อเรากินอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อ Brucella เข้าไปเนี่ยครับมันก็จะสามารถผ่านกระเพาะอาหารที่มีความเป็นกรดได้เนาะตัวมันเนี่ยสามารถทนกรดได้และเมื่อไปถึงลำไส้เล็กเนี่ยครับมันจะถูกเซลล์ภูมิคุ้มกันที่มีชื่อว่าแมคโครฟาจจับกินเนาะแต่อีกเช่นกันครับเมื่อมันถูกจับกินเนี่ยมันก็มักจะไม่ถูกย่อยภายในเซลล์เพราะบนเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยครับจะมีลิโพโพลีแซคคาไรด์ชนิดพิเศษเนาะที่ป้องกันไม่ให้ถูกย่อยได้มันจะสร้าง vacuole ชนิดพิเศษที่มีชื่อว่า Brucella containing vacuole ครับเมื่อมันอยู่ข้างในนั้นมันก็จะปลอดภัยเลยทีเดียวเนาะแล้วสามารถเพิ่มจำนวนได้อีกต่างหาก เมื่อเพิ่มจำนวนได้มากพอมันก็จะหลุดออกมาจากแมคโครฟาจครับอีกทั้งการมีลิโพโพลีแซคคาไรด์ที่พิเศษกว่าแบคทีเรียชนิดอื่นๆเนี่ยครับมันทำให้เซลล์ภูมิคุ้มกันชนิดอื่นเนี่ยจำไม่ได้ก็เลยไม่ถูกจับกินและถูกกำจัดโดยระบบภูมิคุ้มกันครับทำให้มันอาศัยอยู่ภายในร่างกายได้ยาวนานขึ้นเมื่อมันหลุดออกไปแล้วมันก็จะไปอยู่ตามอวัยวะต่างๆอย่างเช่นต่อมน้ำเหลืองรกและตับครับเมื่อมันเพิ่มจำนวนได้มากขึ้นเนี่ยครับเราจะเรียกกลุ่มก้อนตรงนั้นว่ากรานูโลมาครับซึ่งจะเป็นจุดดึงดูดความสนใจ ให้กับเซลล์ภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะ macrophage เจ้าเดิมครับ เมื่อ macrophage เจออย่างนั้นแล้วเนี่ย มันก็จะจับกินด้วยวิธีการเดิมใช่ไหมครับ หรือมันจะปล่อยสารอักเสบต่างๆออกมา เพื่อไปทำลายเนื้อเยื่อที่ Brucella นั้นจับอยู่ และเมื่อสารอักเสบนั้นเนี่ยครับ มันถูกหลั่งออกมามากขึ้น และเข้าสู่กระแสเลือดเนี่ย มันก็เลยเกิดเป็นอาการไข้ เหนื่อย เหงื่อออก และปวดบวมครับ ซึ่งนี่คืออาการของโรคที่มีชื่อว่า Brucellosis นั่นเอง ต่อมาเชื้ออีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ Listeria monocytogenes ครับ เป็นแบคทีเรียแกรมบวกรูปแท่ง Facultative anaerobe ครับ เชื้อชนิดนี้เนี่ยครับมักจะก่อโรคในคนเนาะและติดต่อผ่านทางการกินอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะ โดยมักจะพบได้ในอาหารจำพวกนม ชีส โยเกิร์ตที่ไม่ได้ผ่านการปาสเจอไรส์ครับ ในผู้ใหญ่นะครับมักจะเกิดเป็นอาการของอาหารเป็นพิษซะมากกว่า แต่จะก่อโรครุนแรงในกลุ่มเปราะบางอย่างเช่นผู้สูงอายุ ทารก เด็กและสตรีมีครรภ์ครับ โดยเฉพาะเด็กและสตรีมีครรภ์เนี่ยจะอันตรายเป็นพิเศษเลย งั้นเราลองมาดูกันเนาะ เมื่อเชื้อเข้าสู่ร่างกายเนี่ยครับ มันจะไปเกาะอยู่ที่ลำไส้เล็กเนาะ แล้วก็เพิ่มจำนวนต่อไปเรื่อยๆ และอีกครั้งหนึ่งครับที่ macrophage จะพยายามจะจับกิน Listeria สุดท้ายแล้ว Listeria ก็ไม่ถูกย่อยภายในเซลล์ macrophage จะพังผนังถุงที่มันกั้นตัวเอาไว้ มันก็เลยหลุดออกมาแต่ก็ยังวิ่งโลดแล่นภายในเซลล์เนาะ มันก็เพิ่มจำนวนภายในเซลล์ macrophage นี่แหละเนาะ และสามารถหลุดออกไปได้ มันเลยติดเชื้อในกระแสเลือดได้ง่ายมากเนาะ เพราะ macrophage เนี่ยก็วิ่งอยู่ในกระแสเลือดอยู่แล้ว ซึ่งก็คือภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดนี่แหละ แพร่ไปยังอวัยวะต่างๆทั่วร่างกายเลยทีเดียวครับ แต่อวัยวะที่มันจะโปรดปรานมากที่สุดเนี่ยครับ ก็จะเป็นลำไส้เล็ก แล้วก็รกของคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ครับ มันเพิ่มจำนวนบริเวณนั้นปุ๊บ เมื่อ macrophage มาเจอมันอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะจับกินด้วยวิธีการเดิมนี่แหละครับ หรือปล่อยสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบขึ้น ทำให้เนื้อเยื่อบริเวณนั้นถูกทำลายไป ทำให้ในคุณแม่ที่ตั้งครรภ์เนี่ยครับ เสี่ยงต่อการแท้งได้เลย ในขณะที่เด็กเล็กเนี่ยครับที่มีจำนวนเชื้อมากขึ้น เซลล์ภูมิคุ้มกันก็จะมีการหลั่งสารอักเสบมากขึ้น เกิดเป็นภาวะ cytokine storm ซึ่งจะปรากฏออกมาในรูปแบบของไข้ครับ แต่ความพิเศษของ Listeria ก็คือมันสามารถซ่อนตัวใน macrophage จนกว่ามันจะปลอดภัยแล้วหลุดออกมาได้ทำให้อาการของโรคในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยครับจะเป็นหายหาย แล้วถ้าไม่สามารถรักษาได้อย่างทันท่วงที ก็จะเกิดเป็นอาการช็อก อวัยวะ ระบบอวัยวะจะล้มเหลว และเกิดเป็นการเสียชีวิตในที่สุดครับ ทีนี้เราก็จะเห็นจุดร่วมระหว่าง 2 เชื้อเนาะ เกิดมาจากการกินนมหรือผลิตภัณฑ์ที่มาจากนมโดยไม่ผ่านการพาสเจอไรส์ เมื่อเชื้อเข้าสู่ร่างกายแล้วมันสามารถหลบหลีกภูมิคุ้มกันได้ และเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆ ก่อเกิดการอักเสบขึ้น และเกิดเป็นอาการช็อกจนถึงขั้นเสียชีวิตในที่สุด ซึ่งเป็นอันตรายมากต่อแม่และเด็กครับ ยาปฏิชีวนะที่ใช้รักษาเนี่ยครับ ถ้าเป็นในผู้ใหญ่สามารถใช้ tier 1ได้เลยเนาะ แต่ในวัยเด็กและคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์เนี่ยครับ อาจจะต้องใช้ ยาปฏิชีวนะตัวอื่นร่วมด้วย ทีนี้การป้องกันก็ตรงไปตรงมานะครับ ในเมื่อมันเกิดมาจากการที่เรากินนมที่ไม่ได้ผ่านการพาสเจอไรซ์เราก็ควรกินนมที่ผ่านกระบวนการพาสเจอไรซ์ส่วนมากจะเป็นนมกล่องอะเนาะกรณีที่เป็นอาหารแปรรูปเนี่ยครับก็จะเขียนกำกับไว้บนฉลากว่าผ่านการพาสเจอไรซ์มาแล้ว หรือใช้ UV ในการฆ่าเชื้อ แบบนั้นมันก็จะปลอดภัยนะครับ การรักษาความสะอาดภาชนะต่างๆ ขวดนมเอยจุกนมเอยเนี่ยครับก็จะช่วยให้เด็กปลอดภัยจากเชื้อมากขึ้นครับ และนี่คือเชื้อ 2 ชนิดที่มากับนมครับ อย่าง Brucella และ Listeria monocytogenes ครับ ถ้ามีเรื่องอื่นมาเล่าให้ฟังจะเล่าในตอนต่อไปนะครับสำหรับตอนนี้พอแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ